รูเบนอโมริมศิษย์เทนฮากพรีเมียร์ลีกกูไม่เอาครูเอายูโรปาเล่นหลังสี่มาหลายสิบปีแต่ครูจะเล่นหลังห้ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองร้องเพลงดีๆมาคุมทีมทำไมจะปรา
จัดให้ครับน้องชายในเจล นักเตะมาเยอะแล้ว คราวนี้ถึงคราวโค้ชบ้าง ก็ตามนั้นเลยครับ รูเบนอโมริมศิษย์เทนฮากจริงๆก็ไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกันครับ แค่มารับไม้ต่อการโดนด่าต่อจากเทนฮากในพรีเมียร์ลีกกูไม่เอา กูเอาแต่ยูโรป้ายูโรป้ายังไม่แพ้ใครเลยครับ แต่ในพรีเมียร์ลีกไม่ชนะใครมาเดือนกว่าแล้ว เล่นหลัง สี่ มาหลายสิบปี แต่กูจะเล่นหลัง ห้า จริงๆมันก็คือหลัง สาม แหละ แต่พอนับวิงแบ็กนะ มันมีคำว่าแบ็กก็เป็นหลัง ห้า แล้วกันมันจะได้คล้องจอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับ ไหนๆพี่เจ๋ง Big Ass ให้เกียรติมาคุมทีมก็ต้องมีเพลงประกอบ brainrot เขาหน่อย <laughs> ต้นฉบับ brainrot ตัวนี้คือ lirililarila
Lirili lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
ตัวนี้ก็จะเป็นช้างครับ แล้วก็เป็นกระบองเพชร อยู่ในทะเลทรายมีกระบองเพชรเยอะๆ ผมก็เปลี่ยนเป็นกระบองเพชรสีแดงเป็นอโมริม แล้วก็กระบองเพชรรอบๆเนี่ยเป็นเทนฮากครับ จะได้เหมือนเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันไว้ ส่วนคำสั่งก็ประมาณนี้ครับ ไปลองกันได้ อยากให้ทำตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ รวมถึงดูตัวเก่าๆด้วยครับ brainrot ผมทำไว้เยอะมาก <laughs> ฝากติดตามกันด้วยนะครับ